โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ นั่นแหละครับสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะวายเข้ามาอีกหนึ่งแถว ได้ต่อไหมโอ้โหสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะฮะ ยังได้วายกันอยู่นะครับเพื่อนๆ โอ้โหมา นั่นแหละ ตัว Q ตัว Q ขอตัว Q นั่นแหละครับสวยครับ หนึ่งพันแปดสิบบาทนะครับดอกนี้ โอ้โหมาครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับเพื่อนๆโอ้โหนะครับผมยาวๆนะครับนะ สองพันเก้าสิบห้า บาทนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ channel นะครับผมโปสล็อตนะครับนะวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนะครับผมสมบัติของภูติจิ๋วนะฮะโอเคเดี๋ยวกดเข้าเกมกันเลยนะครับวันนี้มีทุนอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาทนะครับเพื่อนๆนะครับผมอัตราจ่ายของเกมนี้นะครับผมก็เข้ามาดูกันตรงนี้ได้เลยนะครับนะก็จะมีตัว scatter สามตัวนะครับผมเข้า free spin เนาะแล้วก็ตัว Y นะครับผมตัวนี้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 นะครับผมสามารถเข้ามาดูกันได้นะฮะโอเค นะครับผมอ่ะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับผมสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยนะฮะเกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะครับเพื่อนๆงั้นผมขอจัด bet ห้าสิบบาทเลยแล้วกันนะครับนะเปิดเทอร์โบแล้วก็กดเลยครับเพื่อนๆนะครับ นะมาดูกันว่านะครับวันนี้ผมจะสามารถปั้นกำไรได้หรือเปล่านะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจอยากจะสมัครเล่นนะครับนะลิงก์สมัครนะครับผมทิ้งไว้ให้ได้แล้วนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเค นะใครที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะครับผมไปสมัครกันได้นะ กดเข้าไป มาขอวายหน่อยขอวายหน่อยเอ้ยสวย นั่นแหละครับวายสองแถวเลยนะครับ สวยนะครับมาอีกแน่นอนนั่นแหละครับผมยาวๆสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆนั่นแหละครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะฮะ โอ้โห scatter สองตัว มีโอกาสเข้าสี่ตัวหรือเปล่าไม่มีโอกาสนะฮะ นี่ครับยังไม่มีโอกาสนะตอนนี้ ไปครับผม นะมาดูว่าสมบัติภูติจิ๋วจะแจกให้เราหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ นะครับหากเพื่อนๆอยากเล่นนะครับผมอย่าลืมนะลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ไปครับกดยาวๆไปครับเพื่อนๆ มาดูกันว่านะครับผมจะบวกไหมวันนี้ นะ ตอนนี้ก็โดนไปโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับโดนไปเยอะเหมือนกัน มาครับสิบบาทนะครับเพื่อนๆ นั่นแหละครับผม มา โอ้โหสองตัว ผมขอสามสิบรอบเลยแล้วกันนะครับผมรอบนี้ มาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะ โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ นั่นแหละครับสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะวายเข้ามาอีกหนึ่งแถว ได้ต่อไหมโอ้โหสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะฮะ ยังได้วายกันอยู่นะครับเพื่อนๆ โอ้โหมา นั่นแหละ ตัว Q ตัว Q ขอตัว Q นั่นแหละครับสวยครับ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับดอกนี้ โอ้โหมาครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับเพื่อนๆโอ้โหนะครับผมยาวๆนะครับนะ สองพันเก้าสิบห้า บาทนะครับผม นะ ตอนนี้ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับได้กำไรมานิดหน่อยนะฮะ นะไม่ได้เยอะเกินไปนะครับไม่ได้น้อยเกินไปนะครับเพื่อนๆ ไปครับผม ได้อยู่นะครับห้าสิบบาทนะฮะ ไปครับห้าสิบ ตัว A เข้าต่อนะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ มาดูกันว่านะครับผมจะได้เข้า scatter เกมนี้หรือเปล่านะครับนะถ้าได้เข้านี่คือคุ้มเลยนะครับบอกเลย มาไหม scatter อยู่ไหนนะครับผมลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ ไปครับเท่าไหร่เนี่ย สองบาทนะฮะสองบาท นะขออีกสัก combo หนึ่งเหมือนเมื่อกี้ได้ไหมนะครับแล้วก็เข้า free spin อะนะครับผม ได้รอบนี้ผมเลิกเลยนะครับเพื่อนๆ เอาได้อยู่ยังได้อยู่อ่ะ เอายังได้อยู่เพื่อนๆ เฮ้ยวายมาสิบเข้าไหม เฮ้ยตัว K เฮ้ยตัว Q ตัว Q มาโอเคครับสวยนะครับสวยครับดอกนี้ โอ้โห นั่นเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ combo นี้ว่าไง combo นี้ว่าไง นะครับผม combo นี้โอ้โหนะครับ สองพันสี่ร้อย ครับดอกนี้ มา โอ้โหมาดีครับผมก็มาดีฮะ โอ้โหนี่ครับผมสาม scatter นะครับนะต้องเข้าสี่ตัวนะครับผมถึงจะได้เนาะ นะครับผมพูดผิดนะครับผมต้นคลิปผมบอกว่าสามนะครับ นะตอนนี้นะครับผม <laughs> คือจำได้แล้วนะครับว่าต้องสี่ตัวนะครับถึงจะเข้า free spin นะเพื่อนๆ โอ้โห combo เมื่อกี้นะครับผมกำไรกันเลยทีเดียวนะฮะ ต้องลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับวันนี้ นะได้กำไรแบบว่าเยอะกว่านี้นะครับเพื่อนๆ นะครับตอนนี้ก็ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมากไปนะครับ นะ ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับเกมนี้ นะครับหากเพื่อนๆสนใจอยากเล่นนะครับลิงก์สมัครนะครับผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็หมดไปแล้วนะครับผม อ่ะผมขอไปที่ bet ละเก้าสิบบาทดีไหม ขอ bet เก้าสิบบาท auto spin สักสามสิบรอบดูนะครับมากดไปเลยนะครับมาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นยังไง โอ้โหดอกนี้ก็สวยนะครับมา โอ้โหนึกว่าจะมาต่อนะฮะ bet เก้าสิบบาทก็ถือว่าแพงมากเลยนะเพื่อนๆ นี่ครับผมไม่ธรรมดานะฮะ เอเข้า นั่นแหละครับผมสวย เอเข้า โอ้โห ขอตัว Y แบบเยอะๆนะครับผม Y แบบไหลเลยเยอะๆเลยนะฮะ มา ตัว เค นะครับตัว เค ตอนนี้ก็ยังเอากำไรปั่นกันอยู่นะเพื่อนๆ นะครับตอนนี้ผมเอากำไรเล่นอยู่นะฮะ นะครับผมไม่ซีเรียสนะครับผมยังไปต่อกันได้ยาวๆนะเพื่อนๆนะ มาโบนัสจะเข้าตอนไหนต้องรอลุ้นกันอีกทีนะฮะ โอ้โห เหลือแปด free spin เออเหลือแปดรอบนะครับผม มามาตัว เค ตัว เค โอ้โหตัว เค ไม่เข้านะฮะ ดอกนี้มาว่าไง อือหือ อื้อหือมาจะมีตัวเชื่อมหรือเปล่านะครับ เอานะครับผมสาม scatter บอกเพื่อนๆ เฮ้ยอีกแค่ตัวเดียว อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับมา โอ้โหนะครับผม ไม่ลงนะครับถ้าลงนะมึงนะครับผม bet เก้าสิบแบบเพื่อนๆนะครับไม่อยากจะรู้เลยนะครับว่าจะได้กำไรขนาดไหนนะฮะ มาดินะครับหนึ่งร้อยแปดบาทไป สองร้อยห้าสิบสอง มา ขออีกขออีก นั่นแหละครับสวยนะครับ นั่นแหละครับมา scatter สองตัวครับตอนนี้โอ้โหสามตัวอีกแล้วเพื่อนๆนะครับผมจะได้เข้าสี่ตัวกับเขาบ้างหรือเปล่านะฮะ ไปต่อนะครับกดต่อนะฮะ กดต่อที่ bet สามสิบอ่าสามสิบรอบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ นะตอนนี้ผมเอากำไรเล่นอยู่นะครับเพื่อนๆนะจะบวกไม่บวกต้องรอดูกันกันนะครับเพื่อนๆนะ มาตอนนี้คืนทุนแล้วเพื่อนๆนะครับตอนนี้เริ่มเอาทุนตัวเองปั่นแล้วนะครับ มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆทุน สองพันสี่ร้อย นะฮะ เอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ อื้อหือได้หมวก ไปครับตัว J กดต่อยาวๆครับเพื่อนๆ นั่นแหละสวย นิ่งจัดๆเลยตอนนี้นะครับยังไม่เห็น scatter ลงสักตัวเลยนะฮะ นะลงแบบว่าสามตัวสี่ตัวอะไรเงี้ยนะครับผมยังไม่ยังมาให้เราลุ้นแค่ครั้งเดียวอ่ะสองเอ้ยสองครั้งดินะครับ นะยังไม่ถึงสามรอบเลยนะฮะ เข้ายากมากนะครับผมเกมนี้นะครับผม scatter แต่ว่าถ้าได้เข้าแล้วนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่ๆนะฮะ นั่นแหละครับวาย มีตัวเชื่อมหรือเปล่าโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมนะเพื่อนๆ อื้อหือ มาไหม โอ้โหนิ่งเลยนะครับ กลับมาที่ bet ห้าสิบบาทแล้วกันนะครับผม นะบน bet ห้าสิบบาทต่อแล้วกันนะครับ นะให้มันเจ๊งด้วยมือเรานะฮะ อย่าให้มันเจ๊งด้วยมือคนอื่นนะครับเพื่อนๆ นะเราต้องมั่นใจในตัวเองดิวะ มาครับโอ้โห ตอนนี้นะครับทุนหนึ่ง คูณสองพันเหลือพันเดียวแล้วเพื่อนๆนะจะรอดหรือจะร่วงนะครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่แปดสิบ มาสอง scatter ครับเพื่อนๆ ไปครับสิบห้าบาท กดต่อยาวๆครับ นะจะหมดก็หมดนะฮะ เสียก็แค่เลิกแค่นั้นเองนะครับ นะถ้าได้ก็ดีไป โอ้โห ตอนแรกผมได้กำไรแล้วนะเพื่อนๆมาไม่เป็นไรนี่ครับผม นะ เสียหน้าได้ครับผมเอ้ยเสียเงินได้นะครับแต่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะฮะ เอากดผิดนะฮะขอโทษที มา เฮ้ยรอบนี้ว่าไง scatter scatter โอ้โหมาแค่นี้เอง โอเคนะครับเหลือสามสิบบาท <laughs> มาก็ได้หนึ่งรอบโอเคนะครับผม นะก็หมดไปแล้วนะครับผม นะทุนนะครับผม สองพันสี่ร้อย นะครับนะจากที่ได้กำไรไป ห้าพัน แล้ว นะครับผมเล่นต่อนะครับผมก็ตามระเบียบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ นี่ครับผมนะ นะครับผมเราได้มาเยอะแล้วแหละนะครับผมเสียมั่งนะครับผมไม่เป็นไรหรอกนะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจนะครับอยากจะไปลองเล่นเองนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวไปก่อนละกันนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ